โอ้โหดูผลงานดิ โอ้โหฝูงปลาโป่งครับ ตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ยโป่งอีกแล้วครับ นี่ โอ้ยตัวใหญ่ กี่ตัวเนี่ยเป็น10แล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาตกปลากันอีกแล้ว ตอนนี้ใครชวนใครตกปลาก็ไม่รู้เนาะ <laughs> วันนี้หมายของเราก็อยู่ทะเลใหญ่มากเลยเนี่ย อยู่ไหนไม่รู้ <laughs>
อันนี้เราไม่ได้เข้าคลองครับเราอยู่ปากอ่าว
อ๋อ อยู่ปากอ่าว
โอเคครับรอดูกันครับ มาแล้วครับ ตัวแรกครับ โอ้ยเป็นตัวใหญ่เมื่อกี้คันเบ็ดตกน้ำแน่ <laughs> ตัวแรกมาแล้วครับ มาแล้ว มันอยู่ตรงนั้น จัดไปครับ มาครับปลาอีโปงครับ เป็นฝูงอะเชื่อแล้ว โดน โอ้โหฝูงปลาโป่งครับ ตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ฝูงกำลังเข้า โอ้ปลาโป่งมาแล้วครับ
โอ้โห พันสายกันเลย
สอง โอเค เว้ย
เดี๋ยวก็พายเรือกลับไปมัดไง
โอ้ยโป่งอีกแล้วครับโอเค เอาเลยให้เมียตกไปอีโป่งเดี๋ยวจะเอาปลากระพงเนี่ย นี่ครับเกี่ยวกุ้ง หลุดไป2ตัวแล้วเนี่ย ไม่ได้กระพงหลุดไป2ตัวอ้าวเมียเอาเลย ไม่สนจะตกกระพง หลุดไป2ตัวแล้ว ตกไปเถอะคนเดียวเฝ้ากระพงเว้ย ไม่มีลมตกปลาละหลุดไป2ตัวเนี่ย แปลง ไม่มีลมตกปลาเลยตอนเนี้ย
อ๋อ
โอ้ยตัวใหญ่ โอ้ยกี่ตัวแล้วเนี่ยตกไปเลยคนเดียว
อ๋อ
ยังไม่มีลมเลยปลากระพงหลุด2ตัวแล้วเนี่ย ฮะ
ไม่รู้ว่าตอนที่เราไปยกนั่นแหละ
ตัวใหญ่ด้วยเนี่ย
เออไอ้คันนั้นมันกินไม่ค่อยรู้เรื่องอะ
ปลากระบางน้อยว่าแล้ว ตอนนี้มีอารมณ์เลย ลมอยู่กับปลากระพงอย่างเดียวโอเค นี่กระบังน้อยครับ
ปลาอะไรเนี่ยโอ๊ย
ปลาโป่งแหละ ที่บอกแล้วมันกินตั้งนานแล้ว
เอาละ
โอเค อุ้ยเป็นฝูงเลยเนี่ย งัดขึ้นมาเลยงัดเลย โป่งอีกแล้วกี่ตัวเนี่ยเป็น10แล้วเนี่ย ไหน เต็มกระติกแล้ว โอเค โยกหน่อยอะโยก
โยกไปไหน
เอา มันก็ต้องโยกดิมันฟิตมันก็เหมือนฟิตเนี่ยอุ้ยตัวใหญ่เนี่ยบอกแล้วเห็นไหม โอ้ดูปลาโป่ง มาแล้วครับน้ำเริ่มเดินขึ้นครับปลาเริ่มกินครับ
มาอยู่ใต้ท้องเรือแล้ว
ก็ย่อนไป
ใส่ข้ามที่
เอาพันไปเลย อ้าว
มันอยู่ใต้ท้องเรือเนี่ย
เดินขึ้น
เนี่ย ฟิตเลย ลุกขึ้นมาก็ฟิตฟิตฟิตเลย ผมก็เพิงไม่เอาแล้ว หลุดไป2ตัว โอ้โห มาแล้วครับ
นี่แต่เกิดเข้าห้วยน้ำขาวนี่แย่เลย
สุดยอดเลย
มาเงี้ยพอได้
ฝูงเข้าฝูงเข้าฝูงไปโป อยู่ตรงนี้เองดาว นี่มันก็ต้องรีบไป มันตืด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 ต้องรีบแล้ว
กำลังรวมฝูง นี่ขนาดฟิตไว้ยังคืนอ่ะ
มาอีก โดนเหมือนกันโอ้ยหลุด โอ้โห
กุ้งยุยเลย
นี่มันอยู่ตรงนี้แล้วมันมัดเบ็ดยังไงฟิตไม่ค่อยติดวะดาวะ
พี่มัดเองพี่แล้วเนี่ย
อันนี้ใช่เหรอพี่เป็นคนมัดเออเนี่ยเหรอ
เอ้าดาวมัดใส่ถุงเอาไว้ยังไม่ได้ใช้
ตกข้างนอกแล้วไม่ค่อยติดเท่าไหร่หรอกเบ็ดอะ
เจอกุ้งแล้วนะเนี่ย
นี่มันต้องคันอ่อนๆอย่างนี้นี่แหมมันก็ตกเอง บอกเลยเต็มกระติก พาให้ตกคันดีๆไม่เอา ลงไปก็รู้เลย มันอยู่ใต้ท้องเรือไงดาว เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยฮะ บอกเลย
อยู่ใกล้กันเองไหม
ก็ ให้ตกคันนี้ก็ไม่เอา มันปึ๊กก็ตรงไอ้นี่แล้ว
อ้าวหลุด
โหเนี่ยถ้าได้คันอ่อนๆอย่างเงี้ยนะ <laughs> โอ้โดน โยกโยกหน่อยโยกโอเคตัวใหญ่เว้ย มันก็เลยนี่ใช่ไหม
ตัวใหญ่กว่าไง
ใหญ่ฝ่าขิงไหม
อ้าวอ้าวอ้าวความดีแล้ว
โอ้ ไม่ติดฟิตไม่ติด <laughs> เนี่ย กัดตัว ฟิตไม่ติด บอกแล้วยายตกคันนี้ เอา หลุดตัวหน้าต่อตา <laughs> เออ เอาโดนแล้ว
ไม่ติด
เอา
โอ้ยหลุดอีก
มันกินเบานะจะบอกให้ โอ้เต็มกระติกแล้ว
อุ้ย
มา
ตัวใหญ่เลย
เอามาตัวเล็กมาดิ
เนี่ยมันก็
เอาโดน โดน <laughs> แน่นอน เต็มกระติกไปหมดแล้วเนี่ย เอา โอ้
มันหลุดไปได้
เอากุ้งไว้ด้วยเอา มา โดนยังอยู่เว้ย แหมนึกว่าหมดละ โอ้โห นับไม่ถ้วนน่ะ
รับไม่ไหว
หลุดอีก มาอีกแล้ว ตกหมดฝูงฮะ <laughs> สุดยอดเลยครับ แต่ตัวไม่ค่อยโตฝั่งเนี้ยอุ้ย กุ้งมา กุ้ง กุ้งอยู่นี่ ฮะ กุ้งให้หน่อย
เอ้าใส่เค็มเลย
เกยเหรอ กูเหลาว่ะวิ่งอย่างเงี้ย
อย่างนี้ก็ปรากฏ
กูเรา
เราวิ่งกับกูเล้า
ขึ้นเลย
ตกอยู่ในพุ่มไม้ครับ นี่ย้ายหมายมา จากกลางคลอง ย้ายหมายมาเจอกูเรา อีกมั้งเนี่ย วิ่งย้อนเงี้ย กินข้าวอยู่เนี่ย อีโปง เจอแล้วนี่ไงหน้าอีโปง ตัวแค่นี้ ไปด้วยเอา เอา เมีย <laughs>
โอ้
ไปกระต่ายขูดอีกแล้วเว้ย
ทำไมเราได้แต่ปลาไอ้นี่วะ
ตัวใหญ่ด้วยอู้กระต่ายขูด ยอดเลยเนี่ยเห็นไหม โอ้โหเลย เฮ้
รู้สึกเหมือนทำบาปยังไงก็ไม่รู้
โดน
ตัวอะไร อยู่ไหมเนี่ย โอ้ย ได้อีปรุงไหม
ปรุง
เราก็มี
โอ้ยเต็มกระติกหมดเนี้ย
โอ้
สู้มือด้วย
ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าตรงนู้นนะ
โอ้
ได้ได้ได้เลย
สู้เว้ย ตายขูด ตรงนี้กระต่ายขูดเยอะ เฮ้สองตัวนะครับกระต่ายขูด เกยใหญ่เปล่านะ พี่หน่อย อะไรเกยครับมาแล้วโอ้ยเห็นหน้าเห็นตาปลาเกยแล้ว มา ติดเดี๋ยวนะ มา เฮ้โอเคขออนุญาตปลดปากครับ
มีไหมเนี่ยอ๋อมีเว้ย
โอ้ยปราณแกรบ ปล่อยไปตัวเล็กเกิน โอเคครับ เรา คุณเราตัวที่อะไรตัวที่สอง อีคุดไม่ก็กระต่ายขูด อะไรอ่ะ
ปลาเก๋า
เก๋าน้อย โอ้ยกินลึกด้วย โอเค ปลาครับ
ได้ไหมเนี่ยติดซาก
เกยใหญ่เกยใหญ่เดี๋ยวเอาสวิง
โอ้
เกยตัวเบลอเลย
โคตรใหญ่ เออเอาดีๆ
โลอ่ะ นึกว่ากระพง เอาแล้วว่า
ข้างใน
กระพงแน่ๆเลยเนี่ย เอาถ่ายรูปไหม
เดี๋ยวเราไปข้างในที่มัน
เอา
คุณเราครับ คุณเรา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ
โอเค โอ้โห
กินทุ่นลอยแล้วค่ะ
นึกว่ากระพง โอเคครับ ตกปลากับเมีย EP 9 แล้ว โอ้โห ดูผลงานดิ เจอฝูงอีโปงครับ ปลาอีโปง 44 ตัว
ว้าว
ปลากระบาง 1 ตัว ปลากุเลา3 ตัว แล้วก็ปลาเกย2 ตัวครับ นี่เกยใหญ่ไปเลยตัวเกือบโลเป็นโลมั้งเนี่ยเนาะ
น่าจะได้อยู่นะ
โอ้โห วันนี้มีฝีมือเมียเยอะด้วย ตกเพียบเลย โอเคครับ ก็ ช่องวู้ดดี้ หาอยู่หากินครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ บ๊ายบาย โอเคครับ